เอาคุณปู่ ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอเนี่ย
ยังเลยเนี่ยว่าจะกลับไปยังไม่กลับอีกสา <laughs> มาเล่นแกะสาก่อน
ค่ำแล้วนี่ ฝนจะตกมาแล้วเมื่อไหร่จะกลับบ้านนี่
สาอยากเล่นด้วยดิ สาอยากเล่นด้วย
โอ้สายอยากเล่นด้วยเหรอคะ
ไปสาเดิน
โอ้สากอดคุณปู่ด้วย
เดิน เดินวะ
มาเร็วสา
เออ
กอดคุณปู่ด้วยว้าย พาคุณปู่วิ่งแล้วทั้งกอดทั้งวิ่งเลย
สวัสดีค่ะพบกับเราในช่อง Family สีทับไทยนะคะ
ครับผม
นั่ง สาโกดปูดิ เอาไม่ได้เลยนี่
<laughs> เขารักเนาะสุพรรษาเขารักเนาะ
กด กดยังแน่นเลยเหรอ ฮะกดยังแน่นเลย
เขารักคุณปู่ของเขาเนาะ คุณย่าดิไม่รักเหรอ เออคุณย่าคุณย่าน้อยใจนั่นน่ะสุพรรษา เอ๊ะเอ๊ะ เขาทำอะไรนั่น
เตะ
โอ้เตะซีนินไม่ได้นะ
เฮ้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  เฮ้เฮ้
เตะเลย
เฮ้ยให้เตะซีนินยังไง
โน่
สุพรรษาไม่เตะหรอกสุพรรษารู้ อ้าวน้องฟิล์มจะไปไหนนี่
วันนี้ มีเซอร์ไพรส์ค่ะ
เซอร์ไพรส์อะไรคะ
เป็นของฝากค่ะ
ของฝากกับใคร
จาก เอฟ ซี ค่ะ ส่งมาค่ะ
โอ้มีของฝากใช่ไหม อยู่ไหนเนาะของฝากนี่
มา จ๋า
คุณแม่ของฝากอยู่ไหน ฮะคุณแม่ของฝากอยู่ไหน โอ้เดี๋ยวไปเอาของฝากก่อนทั้งนั้น เอารอพ่อก่อนเดี๋ยวไปเอาของฝากก่อน โอ้อยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไร เนาะคุณปู่ โอ้ไปเอาของฝากก่อน โอ้ คุณพ่อได้แล้วนี่ได้มาแล้วของฝากคุณแม่เอามาให้เมื่อกี้ เออสุพรรษาเป็นอะไร จะไปเซอร์ไพรส์ที่ไหนดีนี่
ลาดยางค่ะ
โอ้ โอ้น่ารักจังเลยสุพรรษา
ป้าพร้อมยัง
เออ
ป้าไปเลย ไปปะไปวิ่งเร็วๆ
เออ ไปสุพรรษาพี่ฟิล์มชวนแล้วนุ่นเออโอ้ ว้าแพนด้า โอ้ โอ้โห สุพรรษาได้ยินว่าพี่ฟิล์มจะพาไปเซอร์ไพรส์ ของขวัญนะครับ ถึงกับวิ่ง ตูดสะบัดเลย โอ้สุพรรษาลาเริง เจอลมนะครับ ลาเริงมากเลย โอ้คุณพ่อวิ่งตามไม่ทันแล้วไปขโมยหญ้าเขาได้กัน
สามเอามาเร็ว สามเอาป๋า
โอ้ลมพัดมาแล้วครับผมอากาศอากาศดีมากเลย
ไปเร็ว
โอ้เหนื่อยแล้วเหรอ พักก่อนพักก่อน โอ้
น้องอะไร
<laughs>
ร้องทำไม จ๋า
ดีใจหรือเปล่า
อยากเจอของฝากเหรอ
เออสงสัยอยากเจอแล้วมั้ง
ถ้าอยากเจอเสียงน้อย ไหนเสียงหวานๆสิ
เออ โอ้โหสั่งได้ครับโอ้โห
ไหนของฝาก
ของฝากอยู่กับพ่อนี่แหละ
แกะเลย
แกะเลยเหรอ นุ่นไปตรง ลาดยาง
ตามมาแล้วมาแกะ
โล่งๆ เออพี่ฟิล์มเรียกแล้วไปสิ เออรู้รู้ครับรู้พี่ฟิล์มบอกว่าอยากเจอของฝากเหรอ ส่งเสียงเลยนะครับ โอ้ ตรงนี้แหละกัน เอาตรงนี้แหละเนาะ
ค่ะ นี่ไงของฝากสุพรรษา มาแล้วจ๋า มามามา มาดูกัน มาเร็วสา มันคืออะไรนี่มาดูแล้วสา
อ่า
สามาดูแล้วว่ามันคืออะไร
ไหนว่าอยากเจอของฝากกับพี่ฟิล์มไง มาดูอ่ะ
นี่กล่องอย่างใหญ่เลย
ว้าว
อะไร
สงสัยแล้วมันคืออะไร
เหมือนเป็น
เป็นอะไรคะ
ลูกเล็กๆแต่เยอะมาก
ฮะ
เหมือนเป็นลูกเล็กๆแต่เยอะมาก
เหรอ อ้าวรถคุณปู่มาพอดีเลยเนี่ย หลบให้คุณปู่ไปก่อนเนาะ
ค่ะ
โอ้ระวังระวัง <laughs> อ้าวคุณปู่มาแล้ว บอกกับคุณปู่หน่อย เออ
สา
กลัวพี่ฟิล์มขึ้นรถไปด้วยหรือเปล่าครับ <laughs>
ทำอะไรมาเร็วมานี่มาสา
พี่ฟิล์มเขาไม่ไปหรอกลูก อ่าคุณปู่เดินทางปลอดภัย
ไง
โอ้ย
แกะของฝาก
เขาลุ้นของฝากของขวัญจาก เอฟ ซี
ไม่รู้เหมือนกัน สามาแล้วสา
ลุ้นครับลุ้น คุณพ่อลุ้นจังเลย เอารถมาอีกแล้ว จะได้แกะไหมวันนี้
พ่อไม่อยู่เหรอ
มาเลี้ยวแล้ว หลบมาทางนี้ก่อน โอ้ยรถเยอะจังเลยนี่วันนี้จะได้แกะของฝากกันไหมนี่
มันคืออะไรนี่สา
แทนแทนแท้
โอ
น แทมแทมแทน ลุ้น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 
มันคือขนมค่ะ
ว้าว
เลกล่องใหญ่มากเลย
โอ้โห
สองห่อ
ว้าว ขนมลี
ค่ะ
สุดยอดไปเลยครับ อือหือ ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีครับ ส่งขนมมาให้
แล้วก็มีอีก
เอาอะไรนั่น
น่าจะเป็นของคุณพ่อค่ะ
เอาจริงเหรอ
ค่ะ
อุ้ย อะไรเนาะคุณพ่ออยากเจอน่ะ
มาแกะวะ
หนูฟิล์มแกะให้พ่อดูหน่อยสิ อะไรเนาะลุ้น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  มีของคุณพ่อด้วย อือหือ มันคืออะไรเนี่ย อะไรเหรอคะ
กำลังแกะค่ะ มันคือ
อะไรเนาะ ไปดูใกล้ๆก่อน
เหรียญโบราณค่ะ
เอาจริงนะ เรียนอะไรเหรอคะ
ว้าว
จับไปดีลูก
มันคือเหรียญครุฑ
ว้าว ไหนโชว์สิ โอ้โห เหรียญเก่าเหรียญสะสมนี่นาเนี่ย อันนี้เขาเรียกเหรียญบาทเหรียญ เหรียญหายากนะเนี่ยนะ เหรียญพศสองห้าหนึ่งเจ็ด มีครุฑอยู่ข้างหลัง โอ้นี่เหรียญ เหรียญรัชกาลที่เก้าไงน้องฟิล์มไม่รู้จักบ่
รู้ค่ะแต่ไม่เคยเห็น
นี่แหละของดี เป็นบารมีมากๆนะครับผม
เคยเห็นแต่
โอ้โหเหรียญนี้เหรียญหายากนะครับเหรียญ
ห้าสตางค์
เหรียญ ตราครุฑนี่หายากนะครับผมเหรียญสะสมเลยนะครับ
ได้
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะครับผม
ไปไหน
เขาอยู่ไหน
เขาอยู่ที่กรุงเทพมหานครค่ะ
โอ้ขอบคุณมากๆครับผม
ใช่
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ไหนแกะเลให้น้องกินสิ
กินเลยไหมสา
อืม
อาด้าหิวเพื่อน
อาด้าหิวก็ให้น้องกินเลย โอ้ พี่สาวกินกินก่อนเลยมัมมัมมัมแล้ว เลข้าวโพดห่อใหญ่ครับ เออ อืม น่ารักมาก ป้อนขนมกันด้วย อ่ะเดี๋ยวไปกินต่อที่บ้าน ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแล้ว ส่งขนมให้ทาน
เสียงหน่อยเร็วเสียงให้ผู้ใหญ่ใจดีหน่อยเร็ว
เออ
เสียงน้อย
ทางนี้หันมาทางนี้
หันไปทางโน้นสิ
มาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทางนี้เร็ว อ่าน้องฟิล์ม
คะ กลับบ้านหรือยังคุณสา
มีป้อนขนมด้วยนะครับ <laughs>
ตอนนี้ฝนก็เริ่มมาแล้วนะคะ ก็จะพาสุพรรษา กลับบ้านแล้วนะคะ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ส่งขนมมาให้ น้องช้างแล้วก็ หนูกินนะคะก็ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีมีความสุขมากๆนะคะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะ
อ่า
สาขอบคุณหน่อยเร็ว สวัสดีสวย สวัสดีสวยสา
อ่า
สวัสดีสวย สวัสดีสวยแล้วสา
ขอบคุณ คุณแม่ เอฟ ซี ก่อน สุพรรษาคนเก่ง
สวัสดีสวยแล้วสา เสียงน้อย เสียงหน่อยเสียงทำไงเสียง
ว้าย
ค่ะ
น่ารักจังเลย ตอนนี้ก็ฟ้ามืดมาแล้วนะครับ จะกลับบ้านแล้วใช่ไหม
ค่ะฝนจะตกแล้วค่ะ
โอเคครับผม ถ้างั้นก็ เราให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับ ทางนั้น ทางนั้นไม่ใช่ทางกลับบ้านลูก กลับบ้านทางนี้ เอากลับบ้านเร็ว
กลับบ้าน ฮีโร่มาเร็ว
ฝากติดตามคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้พวกเราก็ขอตัวบ๊ายบายท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ